เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเข้าครัวค่ะ เพื่อที่จะทำต้มส้มปลานิลต้มแบบอีสานต้มแบบลาวๆนะคะ อ่าค่ะ เบื้องต้นเราก็ ตั้งไฟให้เดือดเดือดแล้วก็ใส่ ใบมะกรูดค่ะตะไคร้พริกลงไปก่อนนะคะ เบื้องต้นแล้วก็เตรียมปลานิลที่ล้างให้สะอาดสะอาดแล้วก็ ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะสำหรับเครื่องปรุง แล้วก็เติมด้วยผงนัวไปอีกนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะคะ แล้วก็เตรียมด้วยมะขามเปียกค่ะ ใส่มะขามเปียกลงไปแล้ว รอสักแป๊บหนึ่งให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะได้เอาปลาลงไปค่ะ เพราะว่า ปลาเราก็ล้างเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะหยิบลงไปทีละชิ้น ทีละชิ้นนะคะ เพื่อที่ว่า เราจะไม่เทลงไปนะคะ เดี๋ยวน้ำน้ำคาวปลามันจะลงไป อ่าอันนี้เป็นสูตรของร้านระเบียงน้ำเลยนะคะ อ่าค่อยๆหยอดลงไปทีละชิ้นละชิ้น นี่ค่ะ นะคะ หลังจากที่ รอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็เตรียมใบ ใส่ ใบมะขามลงไป แล้วก็ เตรียมด้วยผักอีตู่หรือแมงลักนั่นเอง แล้วก็ผักกระแยงนะคะสำหรับสูตรร้านระเบียงน้ำก็ สวยงามขนาดนี้